แกงดอก ให้เกยกินห้องเจ้า ให้เกยกินห้องแกงดอกป้าจะแกงใส่กระดูกหมู เพราะว่าไก่มันแบบมีอ่ะเจ้า แกงใส่ไก่เมืองอ่ะเนาะลำ เพราะว่า ป้ากลัวเป็นบาป ป้าเลี้ยงได้แต่ป้าทำบ่ได้ <laughs> กลัวเป็นบาป พี่สาวเอามาฮื้อแต่เจ้าอ่ะเนี่ย มันสดๆใหม่ๆแกงใหม่ๆอ่ะเจ้าลำ ให้กินพ่อง ให้ก้อยกินพ่องเจ้าเนี่ย เปิ้นฮ้องว่า หมากปู้เจ้า หมากปู้ ถ้าจะฮื้อลำนะแกงใส่ไก่เหมาะนี่นะ แต่ถ้าเฮาไม่ได้ซื้อไก่ไว้เนาะ มาใหม่ๆก็ต้องแกงใหม่ๆเฮาละไว้หลายวันมันบ่ลำเจ้าเนี่ย ต้องแกงตอนใหม่ๆ เพิ่นฮ้องว่าหมากปู้เจ้า เนี่ยมันอ่อนอ่อนลำ ป้าก็เลยซื้อกระดูกหมู ที่เป็นเจ้าอี้นะ เดี๋ยวเขาก็ปอกเอาตังในมัน ปอกเอาตังใน ปอกเอาตังในแกะกาบตังนอกขว้างเจ้า ตังนอกขว้างเจ้า แกะตะอี้ได้ก็เจ็บมือ โอ้ย ข้อแขนป้านี่นะ งามเนาะ เดี๋ยวไปแกงลำลำ น้ำพริกแกงนี่ ตำไว้หั่นละ ตำพริกแกงมันก็มี เหมือนข้าวแกงอ่อมไก่นะกะ ใส่ข่าตะไคร้จะไคร้ โอ้ย ตะไคร้กับจะไคร้ก็อันเดียวกันนะ ใส่ข่า เนาะ อันนี้ก็ดอกนางลาว เอาแกงใส่ตัวกันจะมีรสขมจะลอมจะแลมเหี่ยหน่อย เหมาะเจ้า รสขมกระลอมกระแลมเจ้า เนาะมากไข่มากมันเนาะของกินอยู่ที่คนมาก คนแบบมากก็ตึงแบบลำแต่นะ คนที่เปิ้นมากขมมันก็ว่าลำ น้ำพริกแกงนี่มีหั่นแล้ว มาได้ต่ำเจ้าวันนี้ เดี๋ยวก็เอามาใส่โคกซ้ำๆลืมเหีย เอาอันหอมแดงใส่หอมขาวใส่เหีย เพราะว่าวันนั้นต่ำหอมแดงได้ใส่อ่ะบัลลำนะเจ้าน้ำพริกได้ใส่หอมแดงบัลลำเจ้า นี่ เหมาะเจ้า เหมาะขนาดเลย อันนี้มันแข็ง นะ สวย ก็มาแข็งเกินก้านี่ ป้าจะรอใส่พอกัน เขาคมได้เขาขว้างให้กันเนาะ เหมาะเนาะ เหมาะเกินอ่ะอืม เหมาะแต่เหมาะว่ะ อ้วนขนาดเลยงาม ดอกหมากเจ้า เด็ดสั้นๆ หวานนะนี่นะมันจะขม ขมก็ขมดอกข้านตะกี้นะกะดอกนางลาวนะกะขม เหมาะ ใส่หอมแดงหลายๆจะได้หวาน
แม่ดอกก็มีมันมีแล้วอย่างแตนน่ะ
ยัง
กะปิปรุงแดงอะน่ะ
ก็มันแบบมีก็ยังเอากะปิแกงมาน่ะบักเดียวผมละห
กะปิแกงยังไงน่ะ
กะปิเป็นถุงสิบบาทนั่นน่ะ
สีสีแบบไหนแบบแก้มหรือแบบหวาน
บักเดียวผมแล้ว ซื้อกะปิเป็นกระปุกบะหมี่เจ้าบะเอา ปิกไปหมดรอบสอง ลูกสาว